สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถ FORKLIFT นะคะ ยกได้ 2.5 ตันค่ะ คันนี้จะเป็น TOYOTA รุ่น 7FD25 นะคะ เสาสูงที่ 3 เมตร เกียร์ออโต้ มี Full Free นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวเราชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 7 นะคะ สำหรับใครที่จะเข้าหารถ FORKLIFT เข้าตู้คอนเทนเนอร์หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือมี Full Free ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไป test ระบบการขับนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ เพิ่มเติมที่เบอร์ 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะคันนี้ สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ ร้าน MPV จะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์สีค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ